สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอเครื่องนวดตานะคะ ก็คือเครื่องนวดตานี้นะคะ ดูภายนอกก็คือจะเป็นแว่นตาธรรมดาธรรมดานะคะ แต่พอภายในนะคะก็คือจะมีจะไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าจะมีเอ่อจะเป็นจะเป็นเครื่องนวดตาค่ะทำให้ผ่อนคลายผ่อนคลายนะคะ เวลาที่ว่าเราใช้คอมพิวเตอร์หรือว่าทำงานอะไรหนักๆนะคะ แล้วก็เอิ่ม อีกอย่างนะคะก็คือจะมีหูฟังค่ะ หูฟังนี่ก็คือ ไว้ฟังเพลงค่ะ ฟังเพลงพลาง นวดตาพลางทำให้ผ่อนคลายค่ะ
ค่ะ เรามาดูฟังก์ชันการใช้งานของแว่นตัวนี้กันนะคะ คือหลักๆก็จะมีปุ่มที่จะใช้ในการนวดนะคะ คือจะทำให้ปุ่มนี้จะอยู่ในตำแหน่งของรอบๆดวงตานะคะ คือเวลาเรานวดก็จะนวด ที่กล้ามเนื้อตา ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มที่ปรับระดับการหมุนได้ถึงหกระดับ ซึ่งเราสามารถปรับเปลี่ยนได้แล้วแต่ผู้ใช้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นหูฟังนะคะ ซึ่งหูฟังตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ เหมือนกับว่าเราจะฟังเพลง แต่ว่าการเชื่อมต่อนี้จะใช้เป็นแบบบลูทูธนะคะ ส่วนการปรับเปลี่ยนการเล่นเพลงก็จะอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็จะมีที่ชาร์จแบตเตอรี่นะคะ ส่วนสายนี้นะคะก็จะเป็นสายที่สามารถปรับได้ ซึ่ง ขนาดหัวของผู้ใช้แต่ละคนก็ไม่เท่ากัน ซึ่งเราออกแบบมาเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับทุกคนค่ะ ค่ะ เรามาดูวิธีการใช้งานกันนะคะ ก่อนอื่นเราต้องกดแป๊กตรงนี้เพื่อที่จะปรับขนาดให้เข้ากับ หัวของเรานะคะ ซึ่งแล้วแต่ละคนก็จะมีขนาดของหัวไม่เท่ากันนะคะ ซึ่งเราออกแบบมาเพื่อที่จะให้ปรับได้กับทุกขนาดของหัวของทุกวัยนะคะ ไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ ค่ะ เมื่อเราปรับขนาดได้แล้วก็จะเห็นได้ชัดนะคะว่าหูฟังจะอยู่ตรงกับที่หูพอดี ซึ่งเมื่อเรา ทำการ เปิดเครื่องนวดตาเนี่ยคะ เราสามารถที่จะเปิดเพลงฟังไปด้วย แล้วก็นวดตาไปด้วย ซึ่งจะสามารถช่วยให้ผ่อนคลายทั้งกล้ามเนื้อตา แล้วก็ผ่อนคลายทั้งอารมณ์ทั้งจิตใจด้วยค่ะ ค่ะ
ประโยชน์ของเครื่องนวดตานะคะคือ หนึ่ง ช่วยบรรเทาความอ่อนล้าของดวงตา ซึ่งอาจจะเกิดจากการใช้คอมพิวเตอร์ การขับรถทางไกล การอ่านหนังสือเป็นเวลานานนะคะ สอง ปรับปรุงการไหลเวียนโลหิตให้ดีขึ้น สาม ปรับระดับการนวดได้ ถึง หก ระดับนะคะ สี่ ป้องกันอาการสายตาสั้น ยาว ห้า ลดรอยหมองคล้ำและริ้วรอยรอบดวงตา หก ใช้ถ่าน เอ เอ สองก้อน เจ็ด ฟังเพลงได้จากการเชื่อมสัญญาณบลูทูธนะคะ แปด มีสายรัดปรับขนาดหัวได้ค่ะ